วันนี้กำลังจะไปกิน Peppina นะคะ เป็นร้านดังร้านดังในเรื่องของพิซซ่านั่นเอง
มาถึงชั้น Peppina นะคะ ก็คือทุกอย่างมันแบบ earth tone แล้วแบบรู้สึกแบบ feel good มากๆนะคะ คือมันรู้สึก homey แล้วเป็น bookstore คือมันมีหนังสือแล้วก็มี art เล็กน้อยให้ดูได้นะคะ แต่เดินเดินมาอีกนิดนึงก็จะเห็นร้าน Peppina นั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นร้านเล็กๆนะคะ เย่ถึงแล้วค่ะ ร้าน Peppina นั่นเองนะคะ นี่เดินเข้ามาก็ค่อนข้างจะ homey มากเลยนะคะ เป็นร้านเล็กๆ นี่ครอบครัวพาวก็นึกว่าตัวเองเดินแคทวอล์กแน่เลย ก็คือเข้ามาเรื่อยๆ จนมาถึงโต๊ะของครอบครัวพาวที่จองไว้นะคะ
You want tea? Oh, we're gonna take you to a dessert place after this.
อันนี้เรียนตามตรงเนาะของเมนูมันไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นก็เลยตัดสินใจสั่งพิซซ่าสองหน้านะคะ หน้าหนึ่งมี 8 ชิ้นนะคะและซึ่งอันนี้จะเป็นหน้าแรกที่พวกเราสั่งนะคะ ซึ่งจะเป็นตัว best seller ของเขาเลย ขออภัยในความจานเลอะมากนะคะ แต่ขอ confirm ว่ามันอร่อยนะคะ ถึงจะหันยากมากนะคะความน่าฟินที่ acting ไม่ค่อยเป็น อันต่อมานะคะจะเป็นตัว multi grain นะคะ เป็น whole wheat pizza ซึ่งจะเป็นหน้า mushroom ถือว่าอร่อยเลยนะคะ แต่ว่าทั้งสองพิซซ่ามันมี 8 เนื่องจาก portion ค่อนข้างจะน้อยที่นี่ แล้วก็เมนูไม่ค่อยเยอะ ก็กำลังเตรียมตัวพาคุณพ่อไปอีกจุดหนึ่งนะคะ ที่อร่อยมากนะคะ ที่เป็นร้านประจำของพาวเลยนะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นจุดถ่ายรูปในของ Central Embassy ชั้นเดียวกับ Peppina นะคะ มันจะมี Bookstore ที่น่าสนใจมากๆเลย ให้เพื่อนๆมาลองดูนะคะ เพื่อนๆ คงเดากันได้เลยเนาะว่าตอนนี้พาวกำลังไปที่ Central ชิดลมก็คือกำลังข้ามไปจาก Central Embassy นะคะ พาคุณพ่อไปกินร้านประจำของพาวอะค่ะ ที่จะเป็นขนม slash ร้านอาหารก็คือ restaurant นะคะ ชื่อ ithappenstobeacloset นี่เองนะคะ เขาจะมีขนมหลากหลายมากนะคะ ที่อร่อยมากนะคะ อันนี้จะเป็นตัว New York Cheesecake นะคะ ถือว่าใช้ได้นะคะ อันนี้ถ้าเผาให้ rating นะ เผาให้ 6.5 ออกจาก 10 นะคะ ยังมีความแห้งอยู่นะคะ แต่ก็ถือว่าอร่อยอยู่ เครปคือนิ่มมาก ยอมเพิ่มแคลอรี่เพื่อเครปอันนี้เลยนะคะ คือนิ่มแล้วอร่อยนะคะ แล้วมีตัวซอสน้ำผึ้งเพื่อมา add ตรงนี้นะคะ คือฟินจริงๆ อันนี้ recommend ค่ะ อันนี้มาแปลกนิดนึง คือกินขนมไปแล้วยังไม่อิ่ม ก็เลยสั่ง lamb steak ซึ่งไม่แพงนะคะ ไม่ถึง 500 บาท ประมาณ 490 นะคะ lamb อร่อยมาก คือ juicy แล้วก็มี mashed potato นะคะ แต่ที่เสียอย่างเดียวคือเขาไม่มีซอสมาให้ มีแค่เลมอนนะคะ ต่อมาคือพ่อพาวอยากสั่งมาก เขาเห็นวอลนัทแบบจุกๆอยู่บนหน้าเค้กอะค่ะ เขาก็เลยรู้สึกว่าอันนี้ต้อง try ซึ่งเป็นตัว red velvet นะคะ ส่วนตัวแล้วพาวเป็นคนที่ไม่ได้ชอบกิน sponge cake นะคะ ก็เลยเฉยๆ แต่ว่าเขาให้คือวัตถุดิบคือคุ้มจริงๆ ถ้าชอบกินเค้กแนวเนี้ย คือเขาให้ดูวอลนัทสิ คือเขาไม่งกวอลนัท แล้ววอลนัทเป็นอะไรที่ไม่ถูกนะทุกคน มีบลูเบอรี่ มีสตรอเบอรี่เป็นของจริงหมดเลย รอบนี้ไม่ได้สั่งนะคะ แต่ถ้าให้เผาแนะนำเผาแนะนำเค้ก Strawberry Shortcake นะคะ คืออร่อยมากฟินจริงๆ แล้วชาต่างๆที่นี่คือดีมากนะคะ คือถ้าไปเราชอบกินชาร้อนที่แบบเป็นแบบ chamomile tea หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือที่นี่คือที่สุดเลย ขอบคุณที่มา spend time กับ Family ของพราวนะคะ แล้วเจอกันเอฟหน้านะทุกคน บ๊ายบาย จุ๊บ